เพื่อดึงดูดลูกค้าให้สนใจในผลิตภัณฑ์ได้โดยอัตโนมัติ ผมวุฒินะครับ ประสบการณ์ด้านแพคเกจจิ้งมามากกว่า สิบ ปี ให้ผู้ประกอบการขนาดเล็กถึงขนาดมหาชนนะครับ การออกแบบแพคเกจจิ้งแบบไม่ต้องขายนั้นจำเป็นต้องเข้าใจหลักการตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นอย่างดีเพื่อดึงดูดลูกค้าให้สนใจในผลิตภัณฑ์ได้โดยอัตโนมัติ สร้างจุดสนใจให้แพคเกจจิ้งหรือ Attention จากหลักการตลาดเราต้องดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคก่อนเป็นอันดับแรกด้วยการใช้สีรูปทรงหรือกราฟิกที่โดดเด่นแปลกใหม่ด้วยตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์ของเครื่องดื่ม Energy Monster ที่มีความดุดันของสีดำและใช้เล็บสีเขียวเข้มเพื่อดึงดึงดูดสายตาของคนที่เคยดื่มหรือคนที่อยากมี Energy การสื่อสารคุณประโยชน์ได้อย่างชัดเจนหรือ Benefit เมื่อดึงดูดความสนใจได้แล้ว คุณต้องสื่อสารคุณประโยชน์หลักของผลิตภัณฑ์ให้ชัดเจนตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เช่น บรรจุภัณฑ์ของนมผงทารกที่ต้องแสดงคุณค่าทางโภชนาการให้ครบถ้วน สาม สร้างบุคลิกและลักษณะ Personality พฤติกรรมผู้บริโภคชอบผลิตภัณฑ์ที่มีความการมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แพคเกจจิ้ง แพคเกจจิ้งจึงต้องสื่อแพคเกจจิ้งจึงต้องสื่อสารบุคลิกและไลฟ์สไตล์ที่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่ชื่นชอบ ยกตัวอย่างเช่น แพคเกจจิ้งของเบียร์ยี่ห้อนี้นะครับ ที่ให้ความรู้สึกของการผจญภัย ซึ่งเป็นตลาด niche market ถ้าคนไม่เคยดื่มเบียร์ชนิดนี้อาจจะไม่กล้าซื้อ เพราะฉะนั้นคือการออกแบบให้ตรงกลุ่มเป้าหมายที่เราจะส่งให้เขาโดยเฉพาะเจาะจง สาม การตอบสนองความต้องการด้านอารมณ์หรือ emotional การตลาดแนะนำให้แพคเกจจิ้งเล่นกับความรู้สึกของผู้บริโภค อย่างเช่น ความสนุกสนาน ความรัก ความสงบสุข เพื่อสร้างความผูกพันกับผู้ลูกค้าโดยตรง อย่างเช่นแพคเกจจิ้งตัวนี้นะครับ ซึ่งเห็นแล้วนี่แสดงความขบขันแน่นอน ในความรู้สึกคือเคยทดลองหรือว่าเคยทำแบบนี้มาก่อน พอเห็นแพคเกจจิ้งแพคเกจจิ้งชนิดนี้ก็สนใจได้ทันที คำนึงถึงประสบการณ์ผู้บริโภคหรือ End หรือ User Experience User Experience ก็คือการทำดีไซน์ดึงดูดความสนใจของลูกค้าหรือผู้ที่มีประสบการณ์การใช้การใช้สินค้าตัวนั้น หรือการใช้แพคเกจจิ้งตัวนั้น อย่างเช่นการเปิดปิดกล่องเพื่อความสะดวก หรือตัวยกตัวอย่างตัวของแพคเกจจิ้งที่มีรูปแบบดีไซน์ที่เล่นกับความรู้สึกของลูกค้า สรุปแล้วคือแพคเกจจิ้ง ที่ขายตัวเอง ได้ต้องสร้างการดึงดูด สื่อสารคุณประโยชน์ สร้างเอกลักษณ์ สร้าง ความรู้สึกทางด้านอารมณ์ให้ประสบการณ์แก่ลูกค้า การใช้หลักการตลาด ซึ่งต้องเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่าง ลึกซึ้งหรืออย่างชัด เพราะนั้นคือเราต้องทำ Market Survey